หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋อง ภาคหนึ่งเล่มที่4ตอนเตรียมการจัด ตั้ง อี้ถังชุนกับเสวี่ยหลี่เหมยตื่นเช้าขึ้นมาก็ผุดลุกผุดนั่ง เนื่องเพราะวันนี้หยางหลิงสมควรกลับมาแล้วเมื่อวันแม้เป็นวันสมรสพระราชทานของทั้งสองแต่มีแต่ฮูหยินกลับมาตอนหลังเที่ยงส่วนเหล่าแหย่อยู่เป็นเพื่อนฮ่องเต้ปล่อยพลุดอกไม้ไฟที่สร้างความตื่นเต้นยินดีแก่พวกนางคือภายในวังมีราชโองการแต่งตั้งพวกนางเป็นฮูหยินชั้นที่7เป็นเหตุให้ทั้งสองนอนไม่หลับทั้งคืนวันนี้ชายคนรักสมควรกลับมาแล้วต้องหวนนึกถึงฉากพิศวาสที่เหล่าหญิงสาวเรือนเพาะชำบุปผาเอ่ยถึงสร้างความกระสันรันจวนแก่พวกนางทั้งสองจนผุดลุกผุดนั่ง ทั้งสองประทินโฉมที่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้งกลัวว่ามีจุดบกพร่องอันใดจนเหล่าแย่ไม่พอใจขึ้นมาพวกนางนึกหวั่นวิตกแต่ยังควบคุมข่มกลั้นกลัวถูกผู้คนจับออกหารู้ไม่ว่าท่าทางที่กระสับกระส่ายนี้พอปรากฏต่อสายตาหญิงรับใช้ภายในตึกต่างลอบหัวร่อในใจ ยามนี้ปรากฏหญิงรับใช้นางหนึ่งมาที่ห้องของอี้ถังชุนบอกเล่าข่าวที่ได้ยินมาต่อนางว่าเมื่อวานเป็นวันอภิเษกสมรสของฮ่องเต้แต่หลังจากจุดพลุดอกไม้ไฟเจิ้งเต๋อฮ่องเต้กลับเสด็จไปยังพระตำหนักเฉียนจิงทรงตรวจหนังสือกราบทูลที่ข้างค้างไว้สร้างความร้อนใจแก่เหล่าต้าเสวียซื่อคณะเน่ยเก๋อจนถอนดึงหนวดเคราออกมาแทบหมดสิ้นอี้ถังชุนพอฟังก็รู้สึกน่าหัวเราะแต่ก็เกิดความสงสัยอยากรู้อดถามไม่ได้ว่าฝ่าบาทมีอายุเพียง16ปีถือว่าไม่อ่อนเยาว์แล้วเหตุใดคืนส่งตัวกลับลุดไปตรวจหนังสือกราบทูลสุดท้ายพระองค์ตรวจหนังสือกราบทูลหรือว่าเข้าหอหญิงรับใช้นางนั้นยกมือปิดปากหัวร่อกล่าวว่าซึ่งความจริงเหล่าขุนนางทั้งอ้อนวอนทั้งขอร้องเพียงไม่ได้จับมัดฮ่องเต้ส่งห้องหอแต่ว่าฝ่าบาทหาได้สนใจไม่แม้แต่ไทหวงไทเฮากับไทเฮายังออกมาเกลี้ยกล่อมยังไม่เป็นผลสุดท้ายเหล่าแหย่พวกเราไม่ทราบกระซิบกราบทูลอันใดฝ่าบาทก็ละทิ้งงานเข้าหอไปฮูหยินท่านทราบหรือไม่ตอนนี้เรื่องชวนหัวนี้กระจายไปทั่วนครหลวงทุกผู้คนคาดเดาว่าเหล่าแหย่กระซิบบอกอันใด จึงเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทยอมเข้าหอไปจนใจที่ไม่มีผู้ใดทราบว่าเหตุใดฝ่าบาทไม่ยอมเข้าหอเพราะเหตุใดจึงยอมเข้าหอกล่าวไปอดหัวร่อคิกคักมิได้อี้ถังชุนก็หัวร่อออกมาขณะจะเลียบเคียงถามข่าวคราวของเหล่าแหย่พลันปรากฏหญิงรับใช้อีกนางหนึ่งวิ่งปราดเข้ามาร้องบอกว่าเหล่าแหย่กลับมาแล้วเหล่าแหย่กลับมาแล้วอี้ถังชุนอุทานดังอา กระโดดปราดขึ้นจากเก้าอี้รีบรุดไปที่หน้ากระจกทองเหลือง สำรวจดูหน้าตาตัวเองจากนั้นฉุกคิดว่าภายในห้องยังมีหญิงรับใช้อีกสองนางความเคลื่อนไหวของตัวเองกลับตกอยู่ในสายตาผู้คนต้องหน้าแดงขึ้นมานั่งหมุนตัวกลับไปแซงเป็นไม่ใส่ใจเพียงถามว่า เหล่าแหย่มาที่ตึกหลังแล้วหรือมาถึงที่ใดแล้วหญิงรับใช้คนหลังสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่าไม่เหล่าแหย่พอกลับมา ก็สั่งคนขึ้นเขาไปตามตัวหลิวปาจงซึ่งเป็นนายทหารปาจงแซ่หลิวกลับมาทั้งสองกำลังหารือกันที่ห้องหนังสือเขตตึกกลางอี้ถังชุนห่อไหลลงสีหน้าปรากฏแววผิดหวังสุดระงับหญิงรับใช้นั้นจึงกล่าวฮูหยินไม่ต้องร้อนรุ่มข้าพเจ้าจะไปดูที่ตึกกลาง หลิวเปียวไม่ทราบว่าหยางหลิงตามตัวมันมามีเรื่องรีบด่วนอันใดมันรุดถึงห้องหนังสือเห็นหยางหลิงนั่งบนเก้าอี้ใช้ความคิดอย่างเคร่งเครียดจึงประสานมือคารวะหยางหลิงค่อยตื่นจากห้วงความคิดชี้มือไปที่เก้าอี้ด้านตรงข้ามกล่าวว่า ท่านนั่งลงหลิวเปียวทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าผู้น้อยขอแสดงความยินดีที่ไต่เท้ารับหยูฮูหยินที่งามปานหยาดฟ้าสองนางไต่เท้าเพิ่งกลับมาไม่ทราบเรียกตัวผู้น้อยมามีคำสั่งอันใดหยางหลิงกล่าวว่าเราความจริงคิดรอจนผ่านวันอภิเษกสมรสของฮ่องเต้ค่อยหารือ ถึงเรื่องจัดตั้งค่ายเน่ยชาง แต่เมื่อวานฝ่าบาทเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาแล้วสร้างความกลิ่งเกรงแก่สองค่ายหนึ่งกลมหากปล่อยให้เนิ่นช้าออกไปอาจเกิดความเปลี่ยนแปลงจึงตามตัวท่านมาหารือเรื่องค่ายเน่ยชาง เมื่อจัดตั้งค่ายเน่ยชางหลิวเปียวจะขึ้นเป็นคนสนิทของหยางหลิงมีตำแหน่งหน้าที่สูงกว่านายทหารยศปาจงในปัจจุบัน จึง ถึงกับสูงกว่าแม่ทัพยศชานเจี้ยงอีกหลิวเปียวพอฟังจึงเกิดความยินดีสุดระงับผุดลุกขึ้นกล่าวว่าไต้เท้าท่านคิดทำอย่างไรขอได้โปรดสั่งมาผู้น้อยจะปฏิบัติตามทุกประการหยางหลิงโบกมือกล่าวว่าไม่ต้องร้อนรุ่มนั่งลงสนทนากันเมื่อคืนเราใคร่ครวญในวังบังเกิดความคิดอ่านขึ้นวันนี้ได้ขออนุญาตต่อฝ่าบาทแล้ว พวกเราจัดตั้งค่ายเน่ยฉางที่แท้ขาดอันใดขาดพื้นที่ขาดไพร่พลขาดเงินทองไม่ว่าอันใดล้วนขาดแคลนแต่เมื่อจะตั้งค่ายเน่ยฉางขุนนางฝ่ายนอกจะไม่จัดสรรเงินให้คลังในของฝ่าบาทตอนนี้ก็ว่างเปล่าได้แต่นึกหาหนทางอื่น เราทูลขอความเห็นชอบจากฝ่าบาทย้ายไพร่พลทัพรักษาการซ้าย 5,000 คนมาสังกัดค่ายเน่ยฉางทั้งหมดเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ว่าเงินเดือนทหารกำลังไพร่พลและที่ตั้งค่ายล้วนถ่ายโอนมา ที่พวกเราแต่ว่าที่ตั้งค่ายเสินจีอยู่ห่างจากนครหลวงดังนั้นควรตัดสินใจโยกย้ายมายังที่นี้ ที่นอกประตูซีจื้อแห่งนี้ หลิวเปียวถูไม้ถูมือกล่าวว่าประเสริฐทัพเราห้าวหาญชาญศึกดีกว่าประกาศรับสมัครไพร่พลจู่ๆมีกำลังพล 5,000 คนเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต่อกรกับสองค่ายหนึ่งกลมได้หยางหลิงหัวเราะออกมาแล้วกล่าวว่าห้าวหาญชาญศึกท่านเข้าใจว่าเป็นการทำสงครามหรือค่ายเน่ยชางกลายเป็นหนามตำตาค่ายทั้งหลาย ไม่สามารถสู้รบอย่างเปิดเผยพวกมันได้แต่ขัดมือขวางเท้าแอบแทงข้างหลังไม่กล้าสู้ซึ่งหน้าพวกเราอย่าได้เป็นฝ่ายจุดชนวนขัดแย้งขึ้นเองหลิวเปียวรับคำคลาหนึ่งหยางหลิงขมวดคิ้วกล่าวว่า หน้าที่ของค่ายกับกรมคือติดตามตรวจสอบและลงมือจับกุมข้าพเจ้าใคร่ครวญดูเห็นว่ากรมความมั่นคงแผ่นดินอาศัยหน่วยสอดแนมตามจุดต่างๆและเจ้าหน้าที่จุดพักม้าของทางการคอยรวบรวมข้อมูลส่วนค่ายตรงช่างมีโครงสร้างซับซ้อนยิ่งกว่า ในจำนวนนี้ยังใช้สอยชาวยุทธจักรอาศัยค่ายพักท้องถิ่นและอันธพาลหยาบช้าทำการสืบข่าวสำหรับค่ายซีช่างตอนนี้เพียงจำกัดอยู่ที่ระแวกนครหลวงเนื่องจากถูกค่ายตรงฉางกับกรมความมั่นคงแผ่นดินสะกดไว้จึงไม่มีผลงานอันใดหากพวกเราไม่สามารถจัดทัพพิสดารต่อให้จัดตั้งค่ายเน่ยฉางขึ้นจะมีสภาพไม่ต่างกับค่ายซีฉางไม่ทราบว่าท่านมีหนทางอันใดหลิวเปียวขมวดคิ้วชั่วครู่ยังไม่อาจนึกหาหนทางได้หากให้รับสมัครผู้คนย่อมไม่ยาก ความยากอยู่ที่ต้องใช้เงินไม่เช่นนั้นอย่าคิดหมายซื้อตัวผู้คน จัดส่งข่าวสารได้ค่ายซีฉางที่ไม่สามารถขยายอิทธิพลออกไปไม่ใช่ไร้ซึ่งอำนาจหากแต่ทุนรอนไม่เพียงพอตอนนี้ค่ายเน่ยฉางยังขัดสนกว่าค่ายซีฉางอีกยังมีหนทางอันใดหยางหลิงเห็นหลิวเปียวไม่อาจบอกวิธีการจึงกล่าวเรากลับนึกได้วิธีหนึ่งแต่ว่า เราทำความเข้าใจกับชาวบ้านร้านตลาดอย่างจำกัด ไม่ทราบว่ามีวิธีดำเนินการได้หรือไม่หลิวเปียวกล่าวว่าไต่เท้าลองบอกมาฟังดูหากผู้น้อยล่วงรู้ยินดีบอกกล่าวให้ทราบ หยางหลิงกล่าวช้าๆว่าเราคิดผนวกการรวบรวมข้อมูลระดมเงินทองและการสื่อสารส่งข่าวเข้าด้วยกันมิหนำซ้ำเราได้รับความเห็นชอบจากฝ่าบาทอนุญาตให้พวกเราดำเนินการ แต่ไม่ทราบว่าผลเป็นอย่างไร หลิวเปียวรับฟังจนคันที่หัวใจอยากจะเกาแต่ก็ไม่กล้าเร่งรัดได้แต่อดทนรับฟังหยางหลิงกล่าวขึ้นว่า เราเคยรับตำแหน่งขุนนางเจ๋อเฉิงประจำจุดพักมาทราบว่าที่ทำการของทางการไม่ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจราษฎรดังนั้นทั่วประเทศมีร้านรถพาหนะกิจการขนส่งและพ่อค้าวานิชร้านรถพาหนะจำกัดที่ทุนรอนกำลังคนและพื้นที่โครงสร้างล้วนไม่ใหญ่โตจึงง่ายแก่การควบคุมแต่เพราะเหตุนี้เกิดผลไม่มากนัก ส่วนการสื่อสารส่งข่าวที่เน้น ที่ความรวดเร็วร้านรถพาหนะเหล่านี้ไหนเลยเร็วเท่ากับจุดพักม้าของทางการหากคิดพึ่งพาพวกมันข้อมูลที่ได้รับก็มีจำกัดแต่ตอนนี้คิดจัดตั้งค่ายเน่ยฉางดูเหมือนได้แต่พึ่งพาพวกมันจึงเกิดประสิทธิผลใกล้เคียงกับกรมความมั่นคงแผ่นดินชาวต้าหมิงหากคิดเดินทางต้องมีใบผ่านทางมีหนำซ้ำทางท้องถิ่นเรียกเก็บภาษีต่างๆมิให้ราชสำนักล่วงรู้พวกเราไม่มีเงินทองแต่พวกเรามีอำนาจหากสามารถร่วมมือกับร้านรถพาหนะพวกมันออกทุนออกสิ่งของพวกเราจัดส่งคนไปด่านต่างๆก็ไม่กล้าเหนี่ยวรั้งไม่กล้าเรียกเก็บภาษีเมื่อเป็นเช่นนี้จะอาศัยร้านรถพาหนะยื่นหนวดสัมผัสออกไปยังท้องที่ต่างๆเพียงไม่ทราบว่ายามดำเนินการมีปัญหายุ่งยากหรือไม่ร้านรถยอมร่วมมือมากน้อยเพียงไหนหลิวเปียวตบต้นขาฉาดหนึ่งกล่าวว่า กระทำได้กระทำได้แน่นอนใต้เท้าผู้คนที่เปิดร้านรถพาหนะส่วนใหญ่เป็นผู้มีอิทธิพลของท้องถิ่นแต่เบื้องหลังไม่กล้าแข็งพอเพื่อประกอบธุรกิจพวกมันยอมจ่ายเงินให้กับฝ่ายสัมมาชีพ ทั้งจ่ายเงินให้กับฝ่ายมิจฉาชีพเพื่อซื้อความปลอดภัยไม่ว่าไปที่ใดต้องประจบเอาใจผู้คนตามรายทางถูกผู้คนสร้างความลำบากหากคนของพวกเรานั่งบนรถชูธงว่าค่ายเนยชางกำลังปฏิบัติราชการมีส่วนเอื้อประโยชน์แก่พวกมันพวกมันไหนเลยไม่รับปากเพียงแต่ เกรงว่าพวกมันหวั่นวิตกว่าพวกเราจะฮุบกิจการของพวกมันไม่กล้าร่วมมือกับพวกเรา หยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่านี่ง่ายดายยิ่งตอนแรกอย่าได้ใช้ชื่อค่ายเน่ยฉางจนขู่ขวัญของพวกมันเพียงบอกว่าคนของค่ายเน่ยฉางคิดทำกำไรชักชวนพวกมันเข้าร่วมจากนั้นทำข้อตกลงกับพวกมันให้พวกมันวางใจยังมีตอนแรกพวกเราเพียงติดต่อกับฝ่ายเดียวหลังจากพวกมันได้ริมรสหอมหวานร้านรถพาหนะต่างๆพอทราบข่าวจะเสนอตัวมาหาพวกเราเองหลิวเปียวพอฟังต้องผงกศีรษะด้วยความยินดีตอนนี้หยางหลิงมีคนสนิทไม่มากนัก ถึงแม้ว่าที่ไว้วางใจได้คือพ่อลูกตระกูลหานแต่ว่าชื่อเสียงของค่ายทั้งหลาย ไม่สู้ดีหยางหลิงไม่คิดดึงตัวพวกมันมาหากส่งคนไปยังที่ก่อสร้างพระสุสานเรียกตัวหยางอี้ชิงกลับมาตอนนี้คนทั้งสองถือเป็นมือซ้ายขวาของมันหยางหลิงหวนนึกถึงยามใดที่ก่อตั้งค่ายเน่ยฉางขึ้นต้องมีผู้ช่วยอันเข้มแข็งสักหลายคนหลิวเปียวกับหยางอี้ชิงแม้จงรักภักดีแต่จะอย่างไรไต่เต้ามาจากนายทหารยศเซี่ยวเว่ยไม่แน่ว่าจะดูแลสถานการณ์โดยรวมได้บุคคลเช่นนี้จะหาได้จากที่ใดหวนนึกถึงตนเองเคยรับปากอูเจียว่าจะโยกย้ายมันมายังนครหลวงดังนั้นกล่าวถามว่าหลิวเปียวกรมความมั่นคงแผ่นดินมีนายทหารยศเชียนฮู่นามอูเจีย ทำหน้าที่รวบรวมข่าวสารที่นอกด่านคล้ายไม่สมมาตรปรารถนาเท่าใดหากว่าเราโยกย้ายมันมายังค่ายเน่ยฉางมันยอมรับคำสั่งจากเราหรือไม่หลิวเปียวยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าใต้เท้ากรมความมั่นคงแผ่นดินมีนายทหารยศเชียนฮู้20 กว่าคนผู้น้อยอย่างมากรู้จักอยู่บ้างหากเอ่ยถึงผู้ที่ผิดหวังที่สุดมีอยู่2คนหนึ่งคืออูเชียนฮู่ผู้นี้อีกคนหนึ่งคือเชียนฮู่ชาวตามีสีอี้ยงซึ่งอยู่เฝ้าหน่วยเป่ยเจิ้นฝูซือตลอดทั้งวันอูเจียไม่ใช่คนสนิทของจางจือหุยผู้บัญชาการแซ่จาง กับโหมเจิ้นฝูซือผู้ดูแลหน่วยแซ่โหม จึงถูกกีดกันตลอดมา หากใต้เท้าคิดใช้สอยมันมันต้องจงรักภักดีต่อใต้เท้าแน่นอน ยังมีผู้น้อยเห็นว่าความขัดแย้งระหว่างพวกเรากับค่ายตงชางเพราะว่าพวกเราได้รับมอบหมายให้จับตาดูพวกมัน ทั้งช่วงชิงหน้าที่ควบคุมการเก็บภาษีทั้งแผ่นดิน ซึ่งเป็นช่องทางโชคลาภของพวกมันดังนั้นยากหลีกเลี่ยงจากความขัดแย้ง แต่ว่ากรมความมั่นคงแผ่นดินผิดแผกแตกต่างกรมความมั่นคงแผ่นดินเป็นหน่วยงานทางทหาร ราชสำนักจัดสรรเงินทองให้กับพวกมันที่ผ่านมาร่วมมือกับค่ายตงฉางเนื่องจากค่ายตงฉางควบคุมการเก็บภาษีทั้งแผ่นดินจึงแบ่งผลประโยชน์ให้กับกรมความมั่นคงแผ่นดินหากพวกเราดึงหน้าที่ควบคุมการจัดเก็บภาษีทั้งแผ่นดินมาก็จะแยกหน่วยงานทั้งสองออกจากกัน หยางหลิงพอฟังค่อยเข้าใจกระจ่างความสัมพันธ์ระหว่างกรมความมั่นคงแผ่นดินกับค่ายตงฉางเกิดจากผลประโยชน์ขอเพียงตนเองดึงอำนาจ การควบคุมการจัดเก็บภาษีทั้งแผ่นดินมา ควบคุมเส้นทางโชคลาภสายนี้แทน ทั้งหยิบยื่นผลประโยชน์ให้กับกรมความมั่นคงแผ่นดินอย่างน้อยกรมความมั่นคงแผ่นดินจะวางตัวเป็นกลางหยางหลิงกล่าวด้วยความยินดีว่า ตกลงพรุ่งนี้เราจะขอให้ฝ่าบาทมีราชโองการเรียกตัวอูเชียนฮู่มายังมีหวงเซียนเฉิงแห่งจุดพักม้าจีหมิงท่านกับอี้ชิงถนัดในการรบพุ่งส่วนพวกมันมีความสามารถในการดูแลกิจการภายใน เมื่อมีพวกมันทั้งสี่เราค่อยตั้งคณะทำงานขึ้นได้ สนทนาถึงตอนนี้ เกากวนเจียปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูกล่าวด้วยสีหน้าประหลาดพิกลว่าเหล่าแย่ที่เบื้องนอกมีใต้เท้ากรมความมั่นคงแผ่นดินท่านหนึ่ง ต้องการพบท่าน หยางหลิงงงงันวูบยังเข้าใจว่าเป็นเฉียนหนิงใช่เป็นใต้เท้าแซ่เฉียนหรือไม่เกากวนเจียยิ้มประจบแล้วกล่าวว่าใต้เท้าท่านนี้บอกว่าแซ่วี่แต่ว่ารูปลักษณะของมันต่างกับพวกเราเป็นคนตามีสีผู้หนึ่งตามีสีวี่ยงหรือ ทั้งสองเพิ่งเอ่ยถึงมันคิดไม่ถึงมันปรากฏตัวขึ้นไม่ทราบว่ามันมาทำอะไรหยางหลิงเหลียวดูหลิวเปียวหลิวเปียวก็คาดเดาเจตนาการมาของมันไม่ออกจึงกล่าวไต่เท้าวี่เชียนฮู่ผู้นี้เป็นชาวตามีสี แต่ไม่สมมาตรปรารถนาในกรมความมั่นคงแผ่นดิน ฟังว่าบุตรีทั้งสามของมันเป็นสาวงามผมสีทองตาสีฟ้าบุตรีคนโตแต่งให้กับหลานของหวังเวี่ยหวังกงกงจางจือหุยเห็นแก่หน้าหวังกงกงจึงยกตำแหน่งที่อยู่ว่างไม่ต้องทำอะไรให้กับมันคาดว่าจางจือหุยคงไม่ใช้สอยมันมาแต่ว่าคนผู้นี้ถือผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆถึงแม้อยู่ในกรมความมั่นคงแผ่นดินกลับคล้ายเป็นพ่อค้าวานิชแต่เท้าลองเลียบเคียงถามท่าทีของมันแล้วไล่มันกลับไปหยางหลิงผงกศีรษะแล้วกล่าวว่าท่านไปรอเราที่ห้องรับแขกด้านตรงข้ามรอให้เราล้วงถามเจตนาการมาของมันค่อยคิดอ่านวี่ยงบากหน้ามายังตึกตระกูลหยางเพื่อเข้าร่วมกับหยางหลิงมันอยู่ในกรมความมั่นคงแผ่นดินแม้มีตำแหน่งแต่ไม่มีอำนาจยามอยู่ลับหลังถูกหัวร่อเยาะเป็นเหมินฝางเชียนฮู่หมายถึงนายทหารเชียนฮู่เฝ้าประตูย่อมไม่ยินยอมพร้อมใจ วันนี้ฟังว่าหยางหลิงจัดเตรียมจัดตั้งค่ายเน่ยชางตัวมันรั้งตำแหน่งผู้บัญชาการจึงชั่งน้ำหนักดูเห็นว่าหากหยางหลิงรับไว้ใช้สอยขอเพียงค่ายเน่ยชางยังเท้าอยู่ได้ตนเองจะมีความดีความชอบสามารถเรียกลมเรียกฝนหากค่ายเน่ยชางต้านทานค่ายตงชางไม่ไหวถูกโค่นล้มลงเมื่อมีที่พึ่งพิงเช่นเสนาบดีฝ่ายในหวังเวียอย่างน้อยก็ไม่ได้รับผลกระทบอันใดหากคิดเข้าร่วมต้องมาเมื่อตอนที่หยางหลิงไม่ล่วงรู้อนาคตค่อยแสดงออกถึงความจริงใจหากว่ารอจนผู้อื่นก้าวหน้าค่อยมาเข้าร่วมต่อให้ยกบุตรีคนหนึ่งให้คิดผูกสัมพันธ์อย่างมากก็ได้ตำแหน่งคนเฝ้าประตูค่ายเน่ยชางดังนั้นอี้ยงรีบเดินทางมาเยี่ยมคำนับอี้ถังชุนกับเสวี่ยหลี่เหมยได้ยินหญิงรับใช้บอกว่ามีแขกมาอีกผู้มายังเป็นคนตามีสีที่ผมสีทองตาสีฟ้าถึงกับร้อนใจขึ้นมาเหล่าแย่เพิ่งกลับบ้านก็รับแขกติดต่อกันสองคนหรือว่าฮ่องเต้เตรียมใช้สอยมันให้มันออกเดินทางไกลอีก วันอภิเษกสมรสของฮ่องเต้พระองค์ไม่เสด็จเข้าหอทั้งจุดพลุดอกไม้ไฟทั้งตรวจหนังสือกราบทูลมิหนำซ้ำพระองค์จัดงานสมรสพระราชทานกลับใช้ให้เหล่าแย่เป็นเพื่อนพระองค์จุดโคมปล่อยพลุทำร้ายพวกนางอยู่เฝ้าหอห้องตอนนี้ไม่ทราบว่าทำอะไรอีกวี่ยงเข้าพบหยางหลิงเพียงทักทายไม่กี่คำก็บอกกล่าวตรงๆว่า คิดเข้าร่วมกับค่ายเน่ยชางหยางหลิงมองดูมันลอบสั่นศีรษะคลาหนึ่งคนผู้นี้จะดีจะชั่วทำงานในกรมความมั่นคงแผ่นดินคิดไม่ถึงว่าไม่ประสีประสารับราชการกว่าตนเองอีกมันอาศัยอะไรให้ตนเองรับตัวไว้เป็นคนสนิทดังนั้นหยางหลิงกล่าวอย่างเฉยชาว่าเราขอขอบคุณใต้เท้าอี้ที่เดินทางมาไม่ใช่เราตอบปฏิเสธใต้เท้าอี้หากแต่ไม่อาจ หักใจทำลายอนาคตของใต้เท้าอี้ตอนนี้ท่านเป็นนายทหารยศเชียนฮู้กรมความมั่นคงแผ่นดินส่วนค่ายเน่ยชางเรายังไม่มีคนทั้งไม่มีเงินยังมีอนาคตอันใด วี่ยงทราบแต่แรกว่าตนเองได้รับคำวิจารณ์ไม่ดีนักจึงฝึกจนมีหนังหน้าทนทานแต่แรกพอฟังหาท้อใจไม่ขณะจะกล่าวกระไรหยางหลิงชิงกล่าวว่าใต้เท้าอี้ค่ายเน่ยชางยากจนยิ่ง ไม่สามารถเทียบเปรียบกับกรมความมั่นคงแผ่นดินที่ใช้จุดพักม้าของทางการได้ เราความจริงคิดซื้อกิจการของร้านรถพาหนะของชาวบ้าน ให้ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลรับส่งข่าวสารกล่าวไปเป็นที่หัวร่อเยาะของผู้คนแล้ว วี่ยงพอฟังเกิดความประหลาดใจจากนั้นทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า เฮ้ยที่แท้ไต่เท้าหยางนึกได้วิธีนี้เช่นกัน เราทราบว่าฝ่าบาทไม่ได้จัดสรรเงินให้กับใต้เท้าจึงเค้นสมองนึกแผนการนี้เพื่อแสดงความจริงใจต่อใต้เท้าตอนนี้ยังคงแล้วกันไปเถอะมันประสานมือคิดกล่าวอำลาหยางหลิงรีบขวางกันไว้กล่าวขึ้นว่า เป็นไรใต้เท้าอุ้ยก็มุ่งเป้าไปที่ร้านรถพาหนะ อุ้ยยงสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่าเราทราบว่าพวกท่านเหล่านักศึกษานึกดูแคลนพ่อค้า ไม่แน่ว่าจะนึกแผนการร่วมมือระหว่างพ่อค้ากับขุนนางได้คิดไม่ถึงใต้เท้าโอ้กล่าวไปละอายยิ่งหยางหลิงฉุกใจคิดแล้วกล่าวว่าใต้เท้าอุ้ยลองบอกความคิดของท่านเราท่านเปรียบเทียบกันดูหากว่าพวกเราคิดอ่านตรงกันเราก็ยินดีร่วมงานกับท่านอุ้ยยงพอฟังต้องกล่าวด้วยความยินดีคำพูดของใต้เท้าหยางนี่เป็นความจริงอย่างนั้น เราบอกกล่าวอย่างเปิดอกแล้วนี่เป็นกิจการที่ทำกำไรงามทั้งหาเงินให้กับตัวเองสุดที่ค่ายตรงฉางกับกรมความมั่นคงแผ่นดินที่รู้จักแต่ขูดรีดจะนึกออกได้ หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวด้วยความกระตือรือร้นว่าใต้เท้าร้านรถพาหนะเป็นของเอกชน เปิดกิจการเพื่อประทังชีวิตแต่หากใต้เท้า เปิดขึ้น อาศัยอำนาจของค่ายเนยชางสามารถไปได้ทุกแห่งหน ต้องสร้างรายได้อย่างงดงามแน่นอน ตอนนี้ต้าหมิงมีวัตถุสิ่งของอุดมสมบูรณ์ที่ยังขาดอยู่คือระบบการขนส่ง เมื่อพิจารณาดูนครหลวงทั้งเหนือใต้มีการคมนาคมสะดวก คลองขุดวินเหอตัดถึงที่ใด พื้นที่รกร้างล้วนสร้างเมืองขึ้นมาเช่นชิงเจียงฟูจี้หลิงโจหลินชิงโจและเทียนสินเว่ยเป็นต้น ในส่วนของราษฎรเปิดร้านรถพาหนะใช้เส้นทางช่วงสั้นๆความสามารถในการขนส่งมีจำกัดทั้งถูกขูดรีดถูกควบคุมจากท้องถิ่นไม่สามารถประกอบการใหญ่โตแต่หากค่ายเนยชางเปิดขึ้นก็ผิดแผกแตกต่างยกตัวอย่างหูหนานหูเป่ยผลิตดีบุกขาวราคาหาบละ2ตำลึงหากขนส่งถึงกวางตุ้งจะขายได้หาบละ6ตำลึงเพิ่มขึ้นถึง3เท่าจากนั้นพ่อค้าชายฝั่งทะเลจัดส่งไปยังพ้นทะเลดีบุกขาว1หาบจะได้เงิน18ตำลึงทำกำไร9เท่าแล้วนำดีบุกขาวที่เหลือจากการหลอมขนส่งกลับกวางตุ้งยังขายได้หาบละ6ตำลึง ด้วยขีดความสามารถของค่ายเนยชางสามารถขนส่งเป็นพันเป็นหมื่นหาบขอถามจะได้กำไรเท่าใดหากสามารถเชิญผู้เชี่ยวชาญจากพ้นทะเลมาหลอมเองผลกำไรจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า มันกล่าวจนน้ำลายกระเซ็นซ่านหยางหลิงรับฟังจนปากอ้าตาค้าง อุ้ยยงเข้าใจว่า จี้ถูกใจดำมัน จึงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่านี่เป็นเพียงรายเดียวพวกเรายังสามารถจัดส่งเสบียงและหญ้าถึงชายแดนบรรทุกเกลือจากไหวหยางรับผ้าพับจากพื้นที่อูเยี่ยขนส่งใบชาไปยังแดนเสฉวน ส่งเครื่องเคลือบถึงแถบเจียงไหวไม่ว่าขึ้นเหนือลงใต้ไม่ให้พาหนะว่างเปล่ารถราไปถึงที่ใดจะเกิดทานน้ำเงินที่ไหลเวียนเส้นหนึ่งยังมีเมื่อเปิดร้านพาหนะขนส่งสินค้าบรรทุกผู้โดยสารระหว่างทางพวกมันต้องดื่มต้องกินต้องพักผ่อนจะเกิดเหลาสุราลงเตรียมขึ้นพวกเราสามารถจัดสร้างอยู่ตามรายทางมิให้น้ำดีไหลเข้าสู่ที่นาผู้อื่นหากว่าพวกมันคิดเสาะหาสตรีคิดเล่นพนันพวกเราผ่านเปิดซ่องคณิกาบ่อนพนันเมื่อทำเดินธุรกิจทั้งหมด ก็สามารถรวบรวมข้อมูลข่าวสารได้ <laughs> ไม่ทราบว่าเราคิดตรงกับท่านหรือไม่หยางหลิงตะกุกตะกักว่าเราก็คาดคิดเช่นนี้คิดไม่ถึงว่าพี่อุ้ยมีพรสวรรค์ในเชิงการค้าอย่างแท้จริงวี่หยงไม่ละอายที่จะเป็นพ่อค้าวานิชพอได้ยินมันกล่าวชมเชยสร้างความยินดียิ้มพลางแล้วกล่าวว่าถูกแล้วผู้น้อยสืบตระกูลป๋อเจียจูมู่ท่านย่าเราบอกว่า บรรพบุรุษเราล้วนมีพรสวรรค์ในเชิงธุรกิจทั้งสิ้น หยางหลิงสัมผัสมือกับมันกล่าวขึ้นว่า พรุ่งนี้จะเดินทางเข้าวังทูลขอฝ่าบาท ย้ายท่านเข้าสังกัดค่ายเน่ยชางแต่ท้าวอี้ยงเข้าร่วมกับเรานับเป็นวาสนาของค่ายเน่ยชางเรา นัก